สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Brotato นะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราสามารถผ่าน Danger ระดับศูนย์มาได้แล้ว แน่นอนว่า Danger ระดับหนึ่งนั้นก็รอเราอยู่ อย่าให้เสียเวลาอยู่ใหญ่ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งเดี๋ยววันนี้ตัวละครที่เราจะหยิบมาใช้นั้น จะชื่อว่า One Arm ซึ่งเป็นตัวละครที่เราได้มาจากการผ่านระดับที่ศูนย์นั่นเอง โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีนะ ตัว stat ที่เขาจะให้มาเบื้องต้นคือเขาสามารถ attack speed ได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์อันที่ สอง ก็คือตัว damage ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถที่จะได้ option ที่แบบเหมือนเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความแรงอ่ะมันจะคูณเข้าไป สอง เท่าเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดเราเจอ option เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage อ่ะห้ามันก็จะคูณ สอง เข้าไปก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน แต่จะมีข้อจำกัดก็คือความสามารถมันดูขี้โกงใช่ไหมถือได้อาวุธเดียว เพราะฉะนั้นจงเลือกเอาว่าอาวุธไหนเป็นอาวุธที่เราจะพาเจ้าตัวละครตัวนี้ไปถึงฝั่งฝันได้นะครับ ซึ่งอาวุธมีให้เลือกมากมายครบหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเลือกในวันนี้แน่นอน เรารู้สึกว่าเราชอบอันนี้เนาะหรือถ้าใครอยากจะสายเจาะสายระเบิด ก็สามารถหยิบได้เช่นกันเนี่ยมันก็จะมีแบบบอกให้ครบเลย แต่แล้วก็ตาม อันนี้มันก็ได้นะ แต่ว่ามันจะเพิ่ม attack speed แบบอยู่ตลอดเวลาแต่มันมีแค่อาวุธเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าต้องเป็นอาวุธเดียวที่มันชิ่งไปชิ่งมาได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่เราจะเลือกแล้วก็เป็นระดับที่หนึ่งเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะถึงฝั่งฝันหรือเปล่า แต่ก็ตามถ้าไม่ถึงฝั่งฝันเราจะไม่ลงคลิปนี้เด็ดขาด เพราะรู้สึกว่าเราก็อยากลงคลิปที่แบบมันผ่านเลยจริงๆนะ เพราะฉะนั้นพวกคลิปก่อนหน้านั้นก็คือเป็นตัวอย่างการทดลองของจริงคือหลังจากนี้หลังจากที่แบบจบในการต่อสู้กับพวกลิชแล้วอะไรประมาณนี้นะอาละทีนี้ทุกคนลองสังเกตดูนะ ตอนนี้เราได้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ damage ใช่ปะไปดูทางด้านขวาปุ๊บ ทุกคนเห็นอะไรปะตอนแรกมันเป็น ห้า แต่อันเนี้ยคือมันคูณสองเข้าไปให้ก็เป็น สิบ ดังนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลย แล้วก็อันนี้อ่ะเก็บไปหน่อยละกันเพราะเราต้องการตีต้นไม้ให้แบบทีเดียวตายอะไรประมาณนี้แล้วก็ตีตีไปเรื่อยๆก่อน ดูก่อนว่าวันนี้จะผ่านหรือเปล่า เพราะด้วยความที่ตัวละครตัวนี้มันเป็นอ่าตัวละครที่ถืออาวุธได้แค่อาวุธเดียว เวลา monster ลุมเยอะๆอ่ะสิ่งที่สำคัญคือมันก็ต้องพึ่งพาแบบอาวุธที่มันสามารถตี เอ โอ อี ได้ ของที่ใส่ที่สามารถทำเป็น เอ โอ อี ได้อีกเช่นกัน ต้องลุ้นแล้ว เพราะมันเป็นเกมแบบ roguelite อะลุ้นว่าแบบเออมันจะได้หรือไม่ได้นะ ทีนี้จะดูดเลือดไหมก็เอา Attack Speed ก่อนละกัน แน่นอน ระเบิดมา ในขณะเดียวกัน ถ้าเรา เจอลบสองแบบนี้ มันก็คูณสองเหมือนกันนะ บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นพอกดไปปุ๊บ เงินไม่พอ <laughs> ลืมไปว่าเงินไม่พอ เดี๋ยวถ้าเกิดเงินพอเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่ะลุยกันดีกว่า wave ที่สาม มามะมามา เราจะยืนเฉยๆให้ทุกคนดูก่อนว่าแบบเออมันทำได้ดีแค่ไหนเห็นไหมที่เราใช้หนังสติ๊กมาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันดีดอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆแต่อย่าลืมนะเก็บไอ้สีเขียวนี้ด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว เอ็กซ์ พี กับเงินไม่ได้ เพราะเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบเก็บไงบางทีก็แบบอืมลืมสนิทอะไรประมาณนี้อะแล้วก็ดีดดึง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 ไปก่อนดึงดึงแล้วก็จากนั้นโอเค ทีนี้ใกล้จบ wave แล้วอ่ะเติมอ่าเร็วขึ้นพอดีเลย ไหนมาดูซิ เอาอันนี้ละกันเนาะแล้วก็เอา critical rate มาหน่อยละกัน ของเอาอันนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนิดนึง ก็ดีดดึงดึงดึงโอเค เริ่มแล้วเริ่มเห็นความแรงอยู่หน่อยหน่อยนึง จากนั้นเอาตรงนี้หน่อย ก็ดีดเข้าไป ยังไงดีมีตัวช่วยยิงปืนให้ จากนั้นโอ้โอเจอเจ้าตัว ตัวคล้ายๆแบบช้างอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเป็นนักเวทตัวหนึ่งที่ตัวปวดเหมือนกันก็ต้องระวังกันสักหน่อยอ่ะตอนนี้เรามีระเบิดสองลูกอยู่แล้ว ยังไงดีนี่ตีต้นไม้โอ้โห ระเบิดหายหายไปเลยทีเดียวนี่นี่มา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  ยังไงต่อกันดีแล้วก็ โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย อืมเอาระยะไกลดีไหม ยิงให้มันไกลขึ้นนิดนึงเพราะ attack speed เราก็เยอะอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เอา luck มาหน่อยละกันแล้วก็ reload โอ้โอ เอา damage เพิ่มหน่อยระยะลดแต่คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งหรือเปล่า ลองดูลองดูลองดูนี่ไงเพราะตอนเนี้ยต้องเอา damage กับ attack speed แล้วก็ critical ขึ้นมานิดนึงเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาที่แบบเราตี monster มันจะได้แบบเหมือนถ้าทำยังไงให้แบบมันตีทีเดียวตายได้อะ มันจะเป็นอะไรที่ work มากเพราะ wave หลังๆมันจะโหด monster ก็เกิดเยอะด้วยเหมือนกัน อันนี้ตั้งแต่แบบ danger ระดับศูนย์แล้วไง คิดว่า danger ระดับหนึ่งก็คงแบบไม่ ธรรมดาอยู่แล้วถูกปะล่ะอ่ะละทีนี้เราก็จะยิงไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ดึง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 แล้วก็ตีเข้าไป ตีเข้าไป จากนั้นโอเคแล้วก็ดีด ดีดบนยังหมดแล้วอุ้ยได้กล่อง ไหนดูซิเป็นกล่องอะไรอ่าทุกคนอันนี้เดี๋ยวดูนะ ถ้า damage มันลบสามใช่ปะมันจะโดนลบหกลองดูแล้วก็มันจะแลกกับ critical rate อันนั้นตึงเห็นป่ะมันหายไปหกแล้ว แต่ขณะเดียวกัน ก็เพิ่มไปอีกสิบหก เป็นไงล่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ก็ลองลองดูได้ละกันทีนี้ อ่า length ของเราแล้วก็เอาต้นไม้เกิดขึ้นเยอะๆหน่อย reload นิดนึงเอาระเบิดตรงนี้ให้มันแรงขึ้นเนาะป่ะเราเรือต่อดีกว่า ดึงดึง มาเลยจ้านี่เนี่ยดีดเข้าไปดีดเข้าไป ถามว่า Attack Speed สองร้อย พอหรือยัง ก็แรกๆอ่ะมันอาจจะพอมั้ง แต่หลังๆอ่ะถ้า monster มันถี่ๆเรื่อยๆอ่ะมันต้องมีสามองค์ประกอบพร้อมกันก็คือ Critical อุ้ย นั่นไง โดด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 ไม่น่าพูดถึงเลย oh my god เดี๋ยวก่อนนะ ขอตั้งสติแป๊บนึง คือมันต้องมี Critical มี Attack Speed แล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่านะ Damage ด้วยเหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าอยากดูดเลือดแล้ว มันต้องต้องมีสักอันหนึ่งอะเผื่อเผื่อไว้เพื่อความอุ่นใจเอ้ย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 เจ้าตัวกล่อง ตัวกล่อง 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 อยากอยากอยากได้อยากได้อยากได้มาก ตัวกล่องจ๋าไปไหน โอเค เติมเลือดนิดนึง เอาละ นี่ไง ความงกกล่องเป็นเหตุ เราต้องเอามานิดนึง แล้วก็ engineering วันนี้ยังไม่รู้นะว่าใช้ทำอะไร แต่ก็เอาระยะของเราให้มันไกลขึ้นหน่อยไหมแล้วก็จากนั้น attack speed Slingshot เป็นเลเวลสามพอดี แล้วก็ขาย จากนั้นเอา knockback มา โอเคดังนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันสักนิดหนึ่งตึงตึงชึงตีไปเรื่อยๆ พอไปเลเวลสามเป็นไงล่ะ มันก็จะดูสบายๆนิดนึงอะนะ สบาย ตอนนี้ยังสบายอยู่ แต่เมื่อกี้พลาด แล้วมันเป็นลางเนี่ย ถ้าเกิดแบบพลาดตอน wave wave แรกๆอะ wave หลังอะไปไม่ถึงหรอก เชื่อเถอะ แต่ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียว ขอให้ option ออกมาดีแค่นั้นเลย ถ้า option ทุกอย่างออกมาดีนะ หรือว่าของแบบ support อะดีนะ โอ้ยบอกเลย wave ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่กลัวแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดโชคดีกว่านั้นคือเราจะได้อาวุธเลเวลสี่แบบมาขายอะแต่อยู่ที่ว่า luck ของเราอะใจเยอะแค่ไหนดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ลุ้นเอาแน่ตีกรอบเข้าไป ตีเข้าไป อย่างงานยอดเยี่ยม ยอดไปเลยไหมล่ะ โอเค หมดหรือยัง หมดเถอะ หมดนะ นี่แน่ เรียบร้อย เก็บของมาแล้ว อันนี้ไม่เอา ลดอ่าไปเยอะเลย แล้วก็เอาวันไหนดีนะ range damage ละกัน แล้วก็ Attack Speed จะหายไป ไม่เป็นไร ได้อยู่ แล้วก็ขออนุญาตดูดเลือดนิดนึง น่าจะหมดแล้ว แล้วก็ damage เพิ่มหน่อย โอเค มาดูกันต่อดีกว่า เป็น wave ที่ แปด นะครับ นี่ไง Attack Speed หายไป แต่ก็ไม่ได้หายไปตาม base ที่ตัวละครตอนนั้นโผล่มาเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังอุ่นใจอยู่นึกอยู่นะว่า อุ้ย ถ้า Attack Speed แบบ สามร้อย เออทุกคน ถ้าลองทำ Attack Speed สามร้อย Damage สองร้อย Critical Rate หนึ่งร้อย อุ้ย มันคงจะสะใจแล้วดู แต่ถามว่ามันถึงวันนั้นไหม ไม่มี นอกจากว่าต้องไป wave สูงๆอ่ะ น่าจะถึงมั้ง เพราะถึงแค่ wave ยี่สิบแบบมันก็ต้องรู้นะว่าแบบ เออ ของมันจะแบบออกมาเยอะกันมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ย นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยไอ้เจ้าตัวใหญ่ออกมาแล้ว ไอ้ตัวที่แบบใส่เกราะอะไรพวกเนี้ยมีเขาด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงเอาละตีเข้าไป ตีเข้าไป อย่าได้กลัว อย่าได้หวั่น แม้ว่าวันนี้จะยังไม่ใช่วันของเราก็ตาม แต่เราก็ต้องต้องไปให้ได้ มันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่เราต้องผ่านไปถึงระดับที่สองได้อะนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ มันเล่นก่อนหน้านั้นแล้วไง ไม่ผ่าน ไม่ผ่านสักทีไปตายชั้นยี่สิบอะยี่สิบมันโหดนะ แล้วก็ Luck ไหม luck ไหม luck ไหมอย่าเอาโชคโชคราบมานี้ Slingshot อืม เรียบร้อย แล้วก็ อ่า น่าจะยังไม่มีอะไรมั้ง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดีกว่า เห็นไหมมาปุ๊บเป็นสีแดงปั๊บเลย โอเค มันก็จะช่วยทำให้เราแบบเล่นได้ง่ายขึ้นอะนะ ถ้าไม่มีของอะไรที่น่ากลัวไปมากกว่านี้แล้ว เราคิดว่า Slingshot น่าจะพาไปถึง wave ยี่สิบ ได้ง่ายๆ ก็เหมือนไอตอนที่เราเล่นตัว Lich อะพาไปถึง wave ยี่สิบ ได้ง่ายมากเลยนะ แค่แบบมีอันเดียวแต่ว่า อันนั้นมันมี Slingshot ตั้งกี่อันเนี่ยห้าอัน แต่ถ้าคิดดูนะ Slingshot สีแดง ห้า อันอะโอ้โห บอกเลย สะใจมาก แต่อันเนี้ยแค่อันเดียวก็คือแบบก็สะใจแล้วอะแล้วคิดดูนะ ถ้าจาก one arm เป็น six arm อะแล้วใช้ option แบบนี้นะ โอ้โห wave สี่สิบ ก็ถึงได้ เอาจริง ๆ แล้วก็ตีเข้าไปเรื่อยๆก่อน มันจะขี้โกงสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นการที่มีแขนเดียวในในของตัวเนี้ยก็ถือว่าโกงแล้วเนี่ยคิดดูสิ เนี่ยมันยังขนาดนี้เลยอะดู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 แบบ monster แบบ ยังแทบจะเข้ามาไม่ถึงเราอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตีไปเรื่อยๆก่อน ทีนี้ก็จะเหลือแค่แบบบิวตัวความแรงในการโจมตี แล้วก็หาพวกแบบอุปกรณ์เสริมที่มันสามารถทำให้เราแบบตีหมูได้แบบตายไวๆอะไรประมาณเนี้ย มันจะมีอยู่นะ แต่อยู่ที่ว่าของมันจะตกหรือเปล่า มันจะมาหรือเปล่าเนี่ยแหละ ทีนี้เอา critical rate มาสักหน่อย แล้วก็ สิบสอง damage ไปเลยจ้างามๆอ่าเอาอันไหนดีวิอันนี้มันก็ดีอยู่นะ แต่ก็ขอ reroll นิดนึงเผื่อจะเจอของดี Slingshot มีแล้ว เอาอันนี้ Attack Speed แต่ damage ก็จะลดลง อยู่ว่าเราจะเอาอันไหนก่อนใช่ปะอ่ะเอาไอ้ตัวนี้ก่อนละกันไอ้กลมๆ มาเร็วมากเลยนะ ตอนที่ลองเล่นมา แล้วแบบอ่ะจริงๆจังๆนะ ไม่โผล่มาเลยไอ้ตัวกลมๆแบบเนี้ย โอเคเราตีไปเรื่อยๆ เพราะว่ากลมๆ อันนี้มันยิงเป็นหก หกจุดอยู่ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ปะรอให้มันยิงรอบๆแบบเป็นแบบหกสิบสองยี่สิบสี่อะไรพวกเนี้ยอุ้ยบอกเลยนะ สนุกมาก แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ มันจะเป็นของที่เหมือนประมาณว่าถ้า monster ตายอ่ะ มันจะยิงกระสุนได้เพิ่มอีกหนึ่ง คือแบบศพละกระสุนอะประมาณนั้นอะเพราะฉะนั้นมาเดี๋ยวเราดูกันว่าของนั้นจะมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการมี luck ก็จะช่วยได้ อันนี้มันน่าจะเป็นตัวที่แบบช่วยของออกดีด้วยแหละ เราก็เลยแบบเอา luck ขึ้นมานิดนึง แต่ก็ตามอย่าลืมอันที่เป็นตัวหลักของเราคือ damage critical แล้วก็ attack speed พวกเนี้ยยังไงยังไงก็คือต้องมีก่อน เกราะถามว่ามีไหม ถ้าคิดว่าตัวเองหลบเร็ว ก็ไม่จำเป็น แต่ถ้าคิดว่าหลบไม่ไหวแล้วก็มีเกราะหน่อยก็ดี เกราะอย่าติดลบอะจะดีกว่าเพราะว่าเข็ดแล้วพอเกราะติดลบปุ๊บอะสู่ขีดได้ง่ายมากเลยนะ อันนี้อะไรดี เอา damage หรือ critical ดี เอา damage ก่อนละกันเนาะ แล้วก็วิธงขาว critical อารบไปหน่อยละกัน ทีนี้ life steal อันนี้ดีไหม luck ยี่สิบเลยนะ แต่ว่าดูดเลือด เออ เอาก่อนก็ได้ ดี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 อยู่ดีอยู่ luck ยิ่งเยอะยิ่งดี หรือเปล่า ต้องพิสูจน์ของวันนี้ต้องพิสูจน์จริงๆ ถ้า luck ยิ่งเยอะยิ่งดี แสดงว่ามันก็ต้องมีของดีออกมาด้วย แต่ถ้ามันไม่ดีนี่คือมันดวงเราแล้วล่ะ เพราะว่าด้วยเกมมันเป็นแบบ action roguelite เพราะฉะนั้นของมันก็สุ่มมาเลยเนาะ นี่เอาตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ เอาละต่อไปเดี๋ยวต้องเน้น damage แล้ว โอเค ตีไปตีไป หรือว่าถ้าแบบมีพวกป้อมช่วยตีอะไรพวกเนี้ย หรือแบบมีตัวพวกแบบช่วย slow นะ โอ้ย บอกเลยนะ สบาย เอโอ เหมือนจะเจอตัวเวทแล้ว มันค่อนข้างจะเริ่มเกิดมาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังกันนิดนึงนี่ไอ้เจ้าตัวตัวช้างพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะอันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นเราตีไปเรื่อยๆก่อน ไปเรื่อยๆ ยาวๆ อีกนิดนึงใจเย็นนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ ไอตัวที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆโครงกระดูกเกาะอยู่อะไอตัวนี้เลือดหนามากเลยนะ ประมาณแบบเหมือนต้องยิงประมาณแบบสองสามทีอะถึงจะขิด เอาละตีไปก่อน อุ๊ย ได้กล่อง ไอ้กล่องนี้ก็รู้เหมือนกันว่าแบบเอ้ยมันจะเป็นกล่องแบบดีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ดีดเข้าไปนี่เรียบร้อย ปีดเลนจ์เอ่อ ก็ก็ได้นะเอามาก่อนแล้วกันแล้วก็ เอ่อ มันควรจะต้องเอา damage ไหมหรือว่าเราควรเก็บตังค์ก่อนดี เอา range ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห พอเอา range มา damage มาพอดีเลย อืม เสียตังค์ไป อุ้ยหอก หอกมันก็ดีอยู่นะ แต่ว่านี่นี่นี่มันจะมีแบบเรลสีมาแต่อันนี้เป็นอาวุธทั่วไป มันจะมีอาวุธอีกอันหนึ่งที่แบบเป็นอาวุธแบบพิเศษพิเศษเลยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเอ่อตอนนี้ยังไม่โผล่มามั้ง อันนี้ projectile จะยิงได้ แต่ damage เราจะหายไป ยี่สิบ เลยนะ ลุ้นไหมเอานี้ดีกว่า แล้วก็เอานี้หน่อยก็ได้ เห็นไหมมันจะหายไปแบบ ยี่สิบ เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัว option เสริมอะมันต่อได้แหละ แล้วก็ยิงเข้าไป เผื่อมันจะได้ projectile เพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอ่ะยิงยิงอย่างนั้น เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างยิงแบบเพิ่มเข้าไปด้วย แล้วก็ดีดดีดเข้าไป ดีดอย่างนั้น ดีดอย่างนั้น อืม เป็นไงล่ะ สนุกไหมล่ะ นี่ไงดีดเข้าไป ดีดเข้าไป เราจะพยายามเลือกอะไรที่มันแบบลดเกราะของเราอะเพราะเรารู้สึกว่าแค่เนี้ย ตัวน้องก็บอบบางอยู่แล้ว monster ก็ตีแรงอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปลดเกราะอะไรเขาไปมากกว่านี้เลย โอเค ตีไปก่อน ตีไปก่อน แล้วก็ตกกองมา ตกกองมา โอ้ย เกือบไปแล้ว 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 ยังไงดี ยังไงดี ยังไงดีฮะ ยังไงครับ ยังไงครับ เอาละ โอเค ปิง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  แล้วก็เก็บของไปเรื่อยๆก็โอ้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 อย่าหน้าอย่าเด็ดขาด อย่าเชียว รู้สึกอยากจะได้ตัวเออ robot เลยนะ มันจะเป็น robot ที่แบบลอยตามตัวเราไปมา ตัวนั้นอ่ะ มันทำให้ slow ได้ เพราะ monster พวกเนี้ยวิ่งไว ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันวิ่งไวก็คือ ถ้ามี bot slow นะ สบาย กับเอ่อตัวที่เป็นเสาที่เป็นไฟฟ้า slow ได้ดีมาก อันนี้ไม่เอา อันนี้ เอา range ไกลละกัน แม่พอ range ไกลปุ๊บมันลด range เราอีก ก็ซื้อซีแล้วก็ อาเก็บตังก่อนละกันนะเผื่อว่ามันจะมีของดีๆนิดนึง เอาละ ตอนนี้อะไรที่เป็น damage แล้วก็ที่มันสามารถลด option รองอื่นที่เราคิดว่ามันอาจจะยังไม่จำเป็นตอนนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันอันนี้เราก็ตีเข้าไปนี่ตีเข้าไปเรื่อยๆโอเคตีอย่างนั้นตีอย่างนั้นเอาละเอาละเอาละ เราต้องมีสติและรอบนี้มุ่งมั่นมากว่าจะไม่ผ่านคือถ้าคิดว่าไม่ผ่านอ่ะมันจะผ่าน แต่ถามว่าทำไมรู้สึกไม่อยากจะโอ้เต็มเต็มเห็นไหม เลือดหายไปแบบพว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 บมากเลยเพราะฉะนั้นคือต้องระวังนิดนึงอ่ะแล้ว monster มันก็เกิดใกล้ใกล้เหลือเกินไม่หรอก monster ไม่ได้เกิดใกล้เราอ่ะไปอยู่ใกล้ตอนที่มันเกิด ต้องเป็นอย่างนี้มากกว่าเอ้ยโอ้โอ้โอ้เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมอ่ะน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 ่ะมันจะชิ่งมาอีกแล้วนี่เนี่ยตีเข้าไปตีเข้าไป ตีกันอุ้ยกล่องตกสองอันเน่ แต่กล่องตกสองอันอ่ะขอขอสักอันหนึ่งที่แบบดีๆหน่อยได้ไหมอยากได้อันดีๆสักอันหนึ่งอ่ะจะดีงามมากเลย โอเคแล้วก็วิ่งเข้าไป วิ่งไปแบบนั้นโอเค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 เรียบร้อย ไม่เลย ก็ไม่อีก แล้วอันนี้เอา attack speed แล้วกันเพราะว่ามันตกไปจาก base เราแล้วอ่าอันนี้ตัว Razor ของเรามาแล้วแล้วก็ reroll กันสักนิดนึง แล้วก็เอาปีก ยังไงปีกก็ต้องมา วิ่งได้ไวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่แน่ตัวเลเซอร์มาแล้ว เอาละเออเออป้อมเลเซอร์ จะยิงมันไปเลย แต่ระยะมันก็จะ ใกล้นะ มันยิงใกล้ๆอ่ะมันไม่ได้ยิงไกลอ่ะนี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะแบบยิงใกล้ๆเลยอ่ะแล้วก็ตีเข้าไปเรื่อยๆเอาละตอนนี้ attack speed มาแล้วความเร็วมา วิ่งไว บอกเลยว่าตอนเนี้ยจังหวะเนี้ยถ้าเราตี monster ทีเดียวตายหมดนะ วิ่งหนีบอสได้สบายบือเลย หรือบางทีอย่างเงี้ยเออบอสมันจะปล่อยรัศมีกว้างมากอ่ะแล้วเวทมันเร็ว ดังนั้นการที่วิ่งไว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 ก็จะดีแบบเมื่อตะกี้เมื่อตะกี้คือไม่ได้วิ่งไวนะเมื่อกี้วิ่งไม่ทันหนีไม่ทันแต่พูดไงเอาละตีเข้าไปตีเข้าไป ยังไงดียังไงดีเฮ้อตัวเวทตัวเวทมาเลยมาครับมาครับมาครับยังไงครับยังไงครับยังได้โย ยังได้โยสบายสบาย นึกสภาพถ้าเกิดเจอเจ้าตัวเกล็ดเพชรอ่ะอือหือ อันนั้นอ่ะถ้าเมื่อไหร่ต้องเจออ่ะต้องรีบบิวให้เอ่อ damage กับ attack speed อ่ะ critical rate ด้วยให้ไวด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ เอ่อเอาไปหน่อยแล้วกันแล้วก็เอาต้นไม้ สีแดงคืออยากได้สีแดงที่มันในนี่ไง เฮ้ย พูดไม่ทันขาดคำ มาพอดีแล้วก็อ่ะ มาพอดีเลยตัว slow monster เมื่อกี้ เอาละ โอ้โห ขอบคุณขอบคุณมาก อันนี้ต้องขอบคุณอะไรโชคที่เราแบบ เลือก luck ใช่ไหมใช่ปะใช่ปะ นี่ไงมาพอดีแล้วก็เนี่ยมันก็จะแบบช่วย slow monster แบบใกล้ๆไกลๆนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตไงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี wave หนึ่งมาที่แบบ monster แบบวิ่งแบบอุ้ยแบบเร็วมากเลยอะไรประมาณเนี้ยเอาละเราก็ต้องแบบตีตีเข้าไปก่อนตีไปอย่างงี้เอาละโอเคหลบหลบหลบได้หลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังยังไงตีเข้าไปอย่างนั้นแหละอู้มีกล่องด้วยระเบิดเพียบอืม อยากได้นั่นน่ะไอตัวที่เป็นชิ่งตัวศพ monster อะ ไม่รู้มันจะออกมาตอนไหนไงประเด็นถ้ามันออกมานะโอ้บอกเลยว่าแบบมันจะสนุกสนานมากกว่านี้อีกเยอะเลย กับอีกอันนึงคือเอ่อตัว ของที่มันจะต้องตีบอสได้แรงขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันน่าจะอุ้ยเกือบไปละ ดีนะว่าหลบทันเล่นเกมนี้อย่าเล่นนานๆนะเพราะอะไรวะตาจะอันนี้ตาจะมัว เพราะต้องหลบไอ้สีแดงต้องดูสีแดงด้วยว่าสีแดงมันจะมาตอนไหน วันนี้สายระยะไกลไอ้ใกล้อ่ะ อืม เอาอันนี้ไปก่อนละกันเนาะแล้วก็ reload หน่อยคาเมรอน เอาขโมยเลือดมานิดนึงละกันเนาะ อย่างน้อยอุ่นใจแต่ดูดเลือดแค่สองเปอร์เซ็นต์อะ มันมันคงไม่ได้อะไรขึ้นหรอกใช่ไหม ใช่แหละ แล้วก็จากนั้นนี่ไงดีเข้าไปเจ้าตัวเพชรกันเหรอมาเลยจ้า ตัวเพชรยังไงจ้าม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 า เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้มันยังไม่มีแบบเพิ่ม damage ในการตีบอสหรือ elite boss มาเลยนะ แล้วถ้าเกิดเจอบอสขึ้นมาเนี่ยทำยังไง ไม่ก่อน ใช่ไหมอ่ะตีเข้าไปตีเข้าไปนี่แน่ดีดดีดเข้าไปดีดอย่างนั้นดีดอีกโอเค โอ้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  เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดีนะมีเลเซอร์ยิงอยู่ดึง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 นี่เนี่ย slow เข้าไป slow อย่างนั้น slow เข้าไปเลยจ้า ไม่ต้องมาหาฉันเลยถ้าแกจะมาหาฉันแกต้องเอาตัวเพื่อนของแกเพชรอะไปด้วยไม่ต้องเอาเพชรมาหาเพราะอะไรรู้ป่ะเกลียด เพราะว่าพอมีตัวเพชรปุ๊บอะ monster คือแบบดุดุดุมากอะดุแบบจริงจังอะแล้วก็ตีเข้าไปตีเข้าไป นี่แน่นี่แน่นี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 ่ตีอย่างนั้นเออไงดีกล่องเพียบกล่องเยอะ มาครับมาเลย มาตีเข้าไปอย่างนั้นแหละเรียบร้อยได้สองกล่อง เอ่อไม่มีอะไรดี Attack Speed ไม่เอา อ่า reload หน่อยละกันแล้วก็ เอาไหนดีอะ อันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ อืมเอานี้แล้วกัน แล้วก็ reload นิดนึง ไม่มี ไม่มี เอาเป็ดหน่อยละกัน รู้สึกว่าดวงดวงแบบไม่ค่อยดีมากเลย แต่ที่บอกแหละทุกคน มันต้องเลือกดีๆนะ เพราะตอนนี้เรา wave สิบเจ็ดแล้วไง แล้วสิบเจ็ดมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ ง่ายๆแล้วอะเพราะฉะนั้นก็คือเราต้องมั่นใจมากนะว่าแบบ เราจะไม่เจออะไรอะ ทีนี้เราตีไปเรื่อยๆก่อน ตีไปตีไปตีไป อ้าว no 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 อย่าเล่นแบบนั้นเด็ดขาด อย่าเชียว อย่าคิดนะว่าแกจะผ่านไปได้ง่ายๆไอ้เจ้าตัวเพชรไอ้แน่ตีเข้าไป ตอนนี้สถานการณ์นั้น ไม่ค่อยสู้ดีนัก เราจะต้องตีเข้าไปเรื่อยๆก่อน นี่ไอ้เจ้าตัวหนวดเนี่ยอันตราย อันตรายมากๆ เพราะว่าเลเซอร์มันยิงแรงด้วยแล้วก็ตี โอเค แล้วก็จากนั้น โอ้โอ ตีไปเรื่อยๆ อืมหุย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  ทุกคน มีตัวเพชรไหมเหมือนเหมือนเหมือนจะมี เหมือนจะมีใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ เอาละเติมเลือดนิดนึงเขมือบผลไม้ไปละ โอเค โอ้โอโอ้ยเรียบร้อย โอ้เออ อันนี้ไม่เอาอ่ะ แล้วก็เอา อันนี้ละกัน อืม อยากจะลดก่อนนะ แต่ไม่เอาอะเสี่ยงเสี่ยง แล้วก็เอาอันนี้ดีกว่า เอ่อ ดีโล วิ นี่ไง อันนี้แหละที่อยากได้ทุกคน อันนี้คือดี ดีมาก แต่ว่าแบบ เจ็ดร้อยกว่า คือ ต้องไปให้ถึงอะเราก็เลยแบบล็อกไว้ก่อน ถามว่ามันดีไงใช่ไหมถ้าเล่นถึงนะ เดี๋ยวจะได้เห็น แน่นอนว่ามันดีมากๆ มันดีแบบดีเลิศประเสริฐประเสริฐไปเลยอะทีนี้เราตีไปก่อน นี้ตีไปก่อน โอเค ตีเข้าไป ตีเข้าไป เดี๋ยวใช้ดู ถ้าถึงนะ เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยคือ ตังต้องได้ ตังต้องมี ตังต้องเยอะ คือต้องไปให้ถึงได้เจ็ดร้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้ออะไรทั้งนั้น และจะไม่เสียอะไรทั้งนั้นด้วย นอกจากว่าจะเสียเลือดไปแล้วหนึ่ง โอ้โห อ่ะเติมเลือดหน่อยสักนิดนึง นี่ไง เอาละไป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 ใจเย็นใจเย็นนะ ใจเย็น อย่าเห็นอาวุธ มันหลอกล่อเรา เพราะฉะนั้นเราต้องสู้เขา สู้เขา สู้เขา เย็นไว้ ใจเย็น อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น อือหือ ทุบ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 โอ้โห เติมเลือด เติมเลือดนิดนึง ตัวเวท ตัวเวทก็ช่างยิงสนุกเหลือเกิน อย่านะ อย่า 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 อย่าเด็ดขาด โอเค ยังไงดี โอเค เติมเงิน เงิน เงินถึงเจ็ดร้อยแล้ว โอเค เจ็ดร้อยกว่า ทีนี้ รีไซเคิล แล้วก็ อันนี้ไม่เอาละ ทีนี้เราขายได้ไหม ขายได้ เพราะอะไรป่ะ นี่ อันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแรงแค่ไหน พร้อมยัง นี่ เป็นไงล่ะ อืม ยังไง เห็นไหม บอกแล้วของดี ดู ดู ดูสักก่อน ดูสักก่อน อ่ะ เดี๋ยวก่อน มันจะมี delay ของมันนิดนึงด้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังหน่อย เอาล่ะ ยิงเข้าไป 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 เมื่อกี้มันมัน delay โชว์แล้วอะเพราะฉะนั้น เอาล่ะ นี่ ยิงแบบนี้ ยิงไปเรื่อยๆ โอเค มันจะมีข้อดี แต่ก็มีข้อเสียแบบนี้เหมือนกัน เห็นไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจนะว่าแบบเรายิงแล้วแบบเรารอดทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้น โอเค เฮ้ยนี่แหละยิงเข้าไป ยิงอย่างนั้นอือหือ รัวรัว รัวไหมล่ะรัวมา เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจนะว่ายิงทีนึงแล้ว monster มันจะไม่เกิดมาแบบเยอะๆแบบเนี้ย คือต้องเอาแบบทีเดียวให้ตายเลยอะแล้วก็จากนั้นหมู่ยังไงหืม ยังไงครับยังไงครับนี่แหละ เรียบร้อย โอเค อันนี้ไม่เอา เอา ตัดสินใจยากเหลือเกิน เอานี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ระเบิดหน่อย reload เอาขโมยเลือดละกัน มีอะไรมากกว่านี้ไหม อ่ะเอา damage แล้วก็จากนั้นลุ้นละ ว่า จะรอดไหมอือหือ นี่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 เป็นไงล่ะโอ้โห ยังไงครับ ยังไงเรียบร้อย เห็นไหมบอกแล้วว่าอันนี้มันดีงามเลิศประเสริฐสีแป๊บเดียวบอสสู่ขิดฮ่าฮ่าสมใจอยากและผ่านเลเวลหนึ่งแล้วตอนนี้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเลเวลสองแล้วก็เราได้ตัวละครมาใหม่เกือบหมดแล้วอู้หู อันนี้ก็ดีนะแล้วก็อันนี้ได้ตัวบูบูนี่คือแบบ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นสายระยะ ประชิดเลยนะเนี่ยอืมน่าสนใจดียังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้มาตลอดนะครับเดี๋ยว part หน้าเรามาดูกันใหม่ว่าเราสามารถผ่าน Danger Level สองได้หรือเปล่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ